ด่วนไฟไหม้ผับดังสัตหีบมีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตหลายรายคุณผู้ชมครับล่าสุดคืนวันพฤหัสบดีที่สี่สิงหาคมนะครับเวลาประมาณตีหนึ่งนะครับซึ่งตีหนึ่งเนี่ยเป็นวันศุกร์แล้วนะฮะ เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่ผับดังแห่งหนึ่งนะครับก็คือ Mountain Bar and Bistro นะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับคือมีคนเอาคลิปมาโพสต์ใน Facebook นะฮะเนี่ยฮะคุณเทเลอร์บีนะครับก็โพสต์แบบนี้ฮะเป็นภาพคือเป็นคลิปวิดีโอที่คนเนี่ยลูกค้าที่มาใช้บริการณผับแห่งนี้นะครับวิ่งออกมาฮะทยอยวิ่งออกมาแบบหนีตายเลยนะฮะเอาง่ายๆคือสภาพเนี่ยเสื้อเนี่ยยังติดไฟอยู่เลยนะครับคือในคลิปเองเนี่ยก็จะมีเสียงคนที่ตะโกนอยู่ตลอดเวลานะครับว่าห้องน้ำอยู่ทางนี้ห้องน้ำอยู่ทางนี้นะครับคือตอนนั้นเนี่ย แต่ละคนก็คงแบบวิ่งหนีตายกันออกมานะฮะแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะมันทำให้หลายคนเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนะครับก็เป็นเคสของซานติก้าผับนะครับโอ้แต่ตอนนั้นเสียหายหลายรายจริงๆนะครับทั้งชาวต่างชาติทั้งชาวไทยเองนะฮะซึ่งล่าสุดนะครับเวลาประมาณตีสองกว่าๆก็สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับและก็มีรายงานของผู้เสียชีวิตมาแล้วนะครับก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คนนะครับส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสก็มีหลายรายเลยนะครับประมาณ ยี่สิบ กว่ารายนะฮะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวตัวเลขเนี่ยต้องรอพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะครับคือเอาจริงสภาพของผู้เสียชีวิตเองเนี่ยก็มีตรงด้านหน้าทางเข้านะครับมีข้างบูธดีเจรวมถึงในห้องน้ำด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ